งงเลยอะ ตอนเย็นนะคะ วัวก็อาจจะเริ่มหิวแล้วก็ได้เนี่ย จะเข้าคอก วัวจะเข้าคอกนะคะ Entschuldigung, ohne Wort. <laughs> Einfach Foto machen. Ja.
Kein Problem.
Danke. วัวมันก็จะเข้าคอกนะคะ มันก็จะเดินนู้น มันรู้เวลามันน่ะ เจ้าของเขาก็มาปล่อย เดินเป็นแถวเลย นั่นน่ะสิ มันถึงร้องอื้ออื้อมันอยากเข้าคอก นะ มันคนก็สงสัย Madam Kapi ทำอะไร นะเหลียวมองอยู่ ไอ้ที่ขาวๆเขียวๆนั่นก็คือหญ้านะคะ เขาจะเกี่ยวหญ้าแล้วตากแห้ง แล้วก็เก็บไว้ให้วัวกินเวลาหน้าหนาว อันนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อย นู่นค่ะ เข้าคอกไปแล้วนู่น แต่อันนี้ยังไม่ไป อีก Die andere nicht, gell? Die andere, die Tiere.
Ja, nicht so Freude.
Ah. <laughs> ตัวนี้มันไม่ใช่เจ้าเดียวกันนะคะ มันเป็นของเจ้านู้น แต่มันมาอยากจะมาอยู่ร่วมกับเขา นี่ แต่เขาไม่ให้มาเพราะมันเป็นคนละเจ้ากัน มันร้อง นี่ แพะก็ร้องหากัน มันน่าแปลกใจ มันแปลกก็ตรงนี้แหละค่ะ มันจะมองดูเรากัน แม่ แม่ มันติดเพื่อนอยากอยู่กับเพื่อนค่ะ เดี๋ยวกำลังจะถ่ายบรรยากาศใกล้จะตกดินเนี่ยค่ะ